ความบ้าคลั่งแบบสุ่ม มินิเกมนี้เป็นการนำด่าน challenge มาให้เล่น แต่ทุกครั้งที่เริ่มด่าน แผนที่จะสุ่มใหม่ทั้งหมด การจำแผนที่อาจไม่ช่วยอะไร เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการหลงทาง ใครมันจะชอบวะ ทุกครั้งที่เล่นคุณได้รับประสบการณ์ที่สดใหม่ อยู่เสมอ ขอให้สนุกกับการหลงทาง มันสนุกตรงไหนวะการหลงทางเนี่ย และอะไรเนี่ย เมล็ดพืช ไม่บังคับ อ่า คลิคลิ นี่คือ อ่า โอเคครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเกม อ่า หนีปลาหยุดนะครับผม part ที่เจ็ดแล้วนะครับผม เนื่องจากว่ามันมีอัปเดตใหม่เข้ามา ผมก็เลยต้องโหลดกลับมาเล่นนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นนานมากๆเลยครับ ดูจากระยะเวลาจาก part ล่าสุดที่ผมลงไปได้เลย ตอนนี้ผมลืมวิธีเล่นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม อะไรเอ่ย ทำอะไรได้ก็จำไม่ได้ด้วย นะ ช่วงนี้ก็เล่นเกมเยอะ ก็ เอาเฮ้ย เอา เอา เอามาก่อน โอเค อ่า ฮึบ นี่เรา เรา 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 เราลิ้นเป็นไร เรา เราฟาร์มนะ เราเปิดทุกลิ้นชักเลย ลิ้นชัก อันนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ ได้วะ เฮ้ย มันหยิบของยาก มันไม่มีเมาส์ให้เล็งอะ เฮ้ย อันนี้เอา โอเค อ่า โอเค ไป โอ้ย มืดเชียว เดี๋ยวเราใช้เทมกันนะ โอเค งี้ ฮึบ อ่า สว่างขึ้นละ เนี่ย เรา เรา เราเดินไปเปิดไฟอะ ชึบ โอเค นั่น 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 อันเนี้ย เอ๊ะ โอเค ไม่มี นี่มันมีทางแยกอะ เราเปิดประตูนี้ก่อนได้ปะ เฮ้ย มีห้องให้ฟาร์ม ดีเลย มา ไหนขอเลยสิ อุ้ย ยานั่นแน่ โอเค มีถังขยะให้ทิ้งด้วย นี่น่าจะไว้ทิ้งไอเทมปะ อ่ะ ผมจำไม่นี่ได้ นี่ เราก็ทิ้งไว้ ปุ๊บ นี่ อ่า เคยมาแล้วนะจ๊ะ อืม เก่าเกมแล้วไง เล่นมานาน ทางนี้ดีกว่า ไหนดูเซ เราเดินไปเรื่อยๆ เปิดไฟให้หมด เปิดไฟให้หมด เฮ้ย มีเสียง มีเสียงใกล้มาก เฮ้ย เสียงอะไรอะ ว้าย ตุง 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 ฮะ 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 อย่าเข้ามา อย่าไม่โล อย่าไปตะกุนไฟ มันเปิดไฟฉายไม่ได้เหรอ ไฟฉายหมด เอาเวรกรรม เฮ้ย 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 The joke The joke เฮ้ย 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 โอ้โห
ไร้ค่า
อะ
ไร้ค่า
ไรค่า โอเคโอเคจำได้แหละจำได้แหละ แล้วมองไม่เห็นเลยยัง โอเคต้องค่อยๆเล็งผมมองไม่เห็น อุ้ยมีเสียง เด็กชาย เด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชามา
ผม ชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์สวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ
พี่ไปสิวะ
ใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดี
เอาไป
ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ
ไปยังวะ
ชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ ผม ชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
โอ้ยมาดักกันตรงนี้หมดเลย ไป เฮ้ยวาร์ปเลยแล้วกัน ไปละ นี่กลับมา safe zone ของเรานะฮะ ไฟฉายหมดอ่ะ ข้างหน้าปะวะ
ชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ
Hello, cutie pie.
ว้าย
ตรงๆครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมชื่อเด็ก
ตุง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 
ครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆ
เฮ้ย เข้าตู้เข้าตู้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไว้หาไม่เจอไว้
ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
ไปเลยครับเชิญครับเชิญครับไปไหนก็ไปครับ โอ้โอ้ทางขวามาอีกแล้ว เปิดไฟเปิดไฟ เปิดแล้วก่อนจะได้จำได้ทางไหนเป็นทางไหนโอ้โหเขาวงกตดีๆนี่เอง นี่สินะที่เขาว่าโชคดีกับการหลงทาง อ่าเปิดครับเปิด โอเคขวาไล่ซ้ายดี ตรงแล้วกัน <laughs> ตรงดีกว่า อุ๊ยโอ้โหตามหลังมาแล้ว เสียงแบบเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก ห้องนี้เหรอ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่เห็นว่ะ What the fuck man เข้าไปไงอ่ะเข้าไปเสียเลือดปะ รวดเดียวไปเอาเลยปะ แบบถือยาไว้อย่างเงี้ยเรากินยา หนึ่งสองสาม โอ้ได้ละได้ละได้ละ ฮึมเทคนิค เสียงมันไกลไกลทางนี้ โอ้ตรงนี้โอเคปลอดภัยอะไรอ่ะ โอ้โหต้องใส่รหัสด้วย โอ้ยกุญแจเนี่ยไปเข้าห้องที่ล็อกจำได้จำได้ อ่ากุญแจมา ชึบ ขอขอไฟมันมันมันเลื่อนยากโทษที โอเคเปิดไฟ มีของไหมอุ้ยได้กุญแจคืน ได้นี่อีกแล้วจะได้ใช้ไหมเนี่ย โอเคฮะไม่มีอะไรอุ้ยอ้าวอยู่นี่เองอ่าฮะได้แล้วนี่อะไร กระสุนอ๋อไอ้นั่นแน่ๆเลยอะไรนะชื่ออะไรกระสุนพระราชทานนะ โอ้โหของเต็มอะ เฮ้ย โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะ เดี๋ยวนะ ไปไปเราเรา speedrun ละเราเกมเร็วละ เราเจ๋ง มาปิดประตูก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัย มีใครเข้าหลังอ๋อใบไม้นี่มีแล้วนี่หว่า โอเคเปิดเปิดเปิดไอ้ระเบิดนี่เยอะมากเลยเนี่ย โอเคเราตรงไปเราตรงไป ปลอดภัย เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย เฮีย ตึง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 เธอคือเด่น เล็งพลังอะไรวะลองไม่ถูกแล้วโอ้ยโอ้ย ฮึม ไม่น้องไม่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  นบนบนบ เชิญครับเชิญเชิญเชิญไปนะ ไปไหนก็ไปไป โอ้โห ตกใจหมด ไหนบอกเกมนี้พยายามไม่ใช้ jump scare ไง นี่ดูอะไรอ่ะ What the fuck VTuber แปะทองหลังผ้าเลย พี่ตู่ถูกใจสิ่งนี้ อุ้ย เชิญครับเชิญครับไม่มีครับที่นี่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะฮะเชิญครับเชิญครับ
เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง
เหรอครับ เหรอครับ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว
อืม
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
ลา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 
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนทั้งหมดนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับช่วงที่ผ่านมา
อุ้ย
เพื่อเป็นการ
<laughs> นบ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 
โครงสร้างทางการเมือง
อ่ะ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 สองตัว
เศรษฐกิจสังคมและอื่นๆเพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกฝ่าย คณะรักษาความ
ถ้าวิ่งมันจะได้ยินไหม
ด้วย กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้า
อืมแต่นี่น่าจะรู้ว่าเราอยู่ไหน
ในการปกครองประเทศ
โอ้โหดักเกิดเลยนี่หว่า โอ้ถ้าดับไฟก็ไม่มาเหรอ อ๋อไม่ใช่ กี่ตัววะเนี่ย อยู่ในดงอะไรวะเนี่ย อู้ อันแน่ เราต้องไปขวาป่ะ แต่เราจะไปยังไงอะมันไปเยอะมากในทางขวา โอเค อุ้ย เจ๋งแล้วไงตอนนี้ ปึ๊บ ล็อกเหรอกุญแจมีมาเยอะมากไปเปิดครับ เปิดไฟก่อน อู้นี่ไงแจม สุดยอดสุดยอดโอเคได้กุญแจคืนด้วย นี่ถ้าเราหน้าต่างนี้มันปาของทะลุได้ใช่ไหม ปาประทัดล่อดีไหม มันตามมาเลยอะ หรือว่าอยู่ข้างหน้าแล้ววะ อู้อุซะอาซิมบรักสกะ เดี๋ยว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  เปิดไฟกันไม่ได้ โอ้วิ่งลูกวิ่งก่อนอย่าเพิ่งหมดแรง ตู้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 ไม่มีตู้เหรอ หืม เวรกรรมละ โอ้ โอ้อย่าบังได้ป่ะ ต้อง teleport ละ ฮึ ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว ตัวนี้ต้องเงียบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอ้โหเฝ้าถุงข้าวด้วย
สวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็ก
น้องผู้ที่เกี้ยวกาดได้ปรากฏตัวขึ้นโอเคเราใช้กระดิ่งได้ละ นำไป เราเก็บครบห้าอันละ เอ๊ะน้องผู้เกี้ยวกาดไอประยุทธ์ทีโพสต์อะนะ ใช่ไหม อืมใช่มาแล้ว
ไม่ต้องมาบอกเสียงดังโอ้โหเสียงดัง
โอ้โอ
โหที่ไหนหรอก ไปไปไปแล้วกลับมาไปกลับมาดูไป เห็นนโยบายไม่เห็นว่า
มีกระดิ่งปะ
เมื่อไหร่จะต้องไปเมื่อไหร่เลือกตั้ง ไม่เร่งตรงนั้นมันเร่งตรงนี้
ครับผม
ฆ่าหรือไงวะเข้าใจยัง
อุ้ย
ไม่ได้โมโหเลย
พังล็อกเกอร์ได้ด้วย
ทำไมทำไม มันถามคำถามแบบนี้พอใจมันก็ต้องพอใจอยู่ดีว่ามันให้มันทำอ่ะ
โอ้โอ้
แต่มันจะดี
เฮ้ยโอ้โห หยุดเวลาไงโถคิโอโทมาเลย ไปไปไปเราเข็มทิศเข็มทิศโอเคตามเข็มทิศไป ข้างหน้านี้มั้ง
วันนี้ไม่เร่งตรงนั้นละมันเร่งตรงนี้
มันตามมาแล้วครับ
ผมไม่คิดค่าหรือไงวะเข้าใจยัง
เอ้ย
ไม่ได้โมโหเลย
มันตามมาถึงแล้ว
อารมณ์ดีทำไมทำไม ถามคำถามแบบนี้
เออยิงมาดิโอ้ไปละฮึ เยี่ยมเลยดูเหมือนว่ารอบนี้จะยังดวงไม่ตกนะ เอ้ยมีชื่อด้วยสุดยอดจะบอกว่าเล่นกันสี่คนอะ เออโอเคเล่นกันสี่คนใช่โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับกับอ่า หนีปลาหยุด part ใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตใหม่มาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองครับผมแล้วก็ผมเห็นว่าเหมือนจะมี ด่านเพิ่มมาสองด่านนะ ก็คือด่านที่เล่นไปเมื่อกี้ ก็คือความบ้าคลั่งแบบสุ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะมีด่านอ่าบททดสอบที่เป็นอีกด่านนึง ก็เดี๋ยวคิดว่า part หน้าน่าจะได้มาเล่นให้ทุกคนดูกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตามที่ขึ้นบนหน้าจอ โอ้ยตัวอะไรเดินผ่านอ่ะ นั่นแหละครับผมขอบคุณมากเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม จุกรู
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟันฝ่า มีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอ